สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง TGV นะครับผม วันนี้เราจะมาเริ่ม Mask Rider GO นั่นเอง วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีแบบไหนบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะผมเพิ่งได้มาเล่นนะ คือก็ผมคิดว่าทำไมผมยังสงสัยอยู่ทำไมดีเขตถึงเยอะกว่า Mask Rider อื่นๆนะ แต่มาดูกันว่า GO จะเยอะแค่ไหนนะ ก็ฝากติดตามเยอะ เอา เดี๋ยว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นแป๊บนึง เอา error โอ้ โอ้ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ มาไปล่างดีกว่าเนาะ เสียเวลาเปล่า เราต้องหันมาแบบนี้ โอเคไหมครับ แปลงร่างเลยดีกว่า ใส่ลงไปที่เข็มขัดของเขาฮะ ลองใส่อีกนะไหมครับทุกคนลองดูนะ อุ้ย มีเยอะมาก นี่ผมชอบนะ มันทำมาดีมากๆ เอาเป็นอันไหนดีอะ เอาเป็นร่างขั้นสุดยอดนะครับทุกคน โว้ บังเลยฮะ บังเข็มขัดเราไปครึ่งนึงเลย มาครับแปลว่าอะไร โอ้ แป๊บนึงครับ โอเค ขอโทษที่ให้ขาดช่วงนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เฮ้ย แม่ น้องผมก็ปิดประตูเบาๆไม่เป็น มาครับ มาเริ่มต่อขอโทษที่แบบขาดจังหวะ มาดูกันนะครับ เป็นเข็มขัดต่อไปเข็มขัดทองอะแบบ signature โอ้ โฆษณาอีกแล้วแป๊บนึง โอเคมาครับ มาละ วิหน้าตาน่ากลัวอยู่นะเนี่ย มาลองนะครับ แปลร่าง 3 2 1โอ้ โอ้ นี่ถือว่าสวยแล้วก็เท่ แล้วก็แบบดีนะ ผมว่ามันโอเคมากๆเลยเหรอครับทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูอันต่อไปเลยไหมครับทุกคน ไปกันเลย มาครับ กับอันต่อไปนะ ซึ่งใครรู้ก็บอกหน่อยครับ มันคือ Mask Rider อะไร มันคืออะไร ผมไม่รู้จริงๆไม่ได้ศึกษามาก็ขออภัยแล้วกันนะ เอาเป็นตัวนี้เนาะ มาดูคนๆดี โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันต่อไปเลยนะ คือ Mask Rider สักอย่างหนึ่งแต่ผมรู้จัก มีใครรู้จักไหมเนี่ย มีใครรู้จักไหมครับทุกคน ผมไม่รู้จักเลย ใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกทีนะครับ หรือใครไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เห็นใครคอมเมนต์เลยอ่ะโอ้โห คือเข้าใจไหม ติดตามหน่อยก็ได้เถอะ คือไม่ต้องดูคลิปก็ได้แค่กดติดตามมันไม่ได้คอขาดบาดตายอะครับทุกคน คือแบบแค่กดติดตามไม่ใช่ว่ามันจะเป็นปุ่มระเบิดที่ระเบิดโทรศัพท์ทุกคน มันน่าเบื่อแต่แค่กดติดตามไม่ได้คิด มันไม่ได้แปลว่าแบบมันจะทำให้ช่องคุณพัง ทำให้ชีวิตคุณพังอ่ะ มันงมงาย มันดูปัญญาอ่อนแค่กดติดตามแต่คุณไม่ดูคลิปผมก็ได้ ไม่ดูคลิปแต่กดติดตามก็ได้ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอ่ะ หรือดูคลิปหรือกดไลค์ก็ได้ แค่นั้นเอง มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกโอ้โห ทุกคนนี่ก็เลยไม่สงสารหรอกครับผมไม่อยากเห็นใครมีความสุขหรอ ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ แปลว่าไง อย่างนี้หรอ ผมชอบเพลงมากเลยนะฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับ ผมขออาบน้ำก่อน